เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนลงพื้นที่บริเวณหาดในยางอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตเพื่อเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันและขยะทะเลที่ถูกคลื่นซัดรอยติดมาติดบริเวณชายหาดเป็นจำนวนมากส่งผลให้หาดทรายที่เคยสวยงามถูกปกคลุมไปด้วยคราบน้ำมันและขยะทะเลที่ถูกเคลือบไว้ด้วยคราบน้ำมันตลอดแนวชายหาดไม่เว้นแม้แต่ผักบุ้งทะเลปูลมหรือว่าเศษไม้ต่างๆค่ะ นอกจากหาดในยางก็พบว่าหาดอื่นๆอย่างหาดลายันในทอนไม้ขาวก็พบคราบน้ำมันลักษณะเดียวกันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปจัดกำลังในการเก็บทำความสะอาดเตือนนักท่องเที่ยวงดเล่นน้ำชั่วคราว อย่างไรก็ตามนะคะปริมาณคราบน้ำมันที่ค่อนข้างมากทำให้การจัดเก็บต้องใช้เวลาและอยู่ในช่วงมรสุมพร้อมกันนี้การเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการหาชนิดและที่มาของคราบน้ำมันเหล่านี้ก็จะเป็นการวางแผนแก้ไขและป้องกันต่อไปค่ะ